สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาทำ ทอดมันปลากรายครับพี่น้องนี่ ฝีมือ เชฟแม่ปุ๋ยกับ เชฟน้องจินนี่นะครับนี่ กำลัง ปั้นก้อนทอดมันอยู่นะครับผมนี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับผมนี่ นี่คือสุกแล้วครับเหลือง งามเป็นตาแซ่บบ่ครับทอดมันปลากรายครับ เนื้อล้วนๆครับไม่มีแป้งนะครับผมนี่ครับ สุดยอดครับ กินกับน้ำจิ้มหวานๆแซ่บๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม มาแซ่บๆนำกันครับวันนี้เสนอเมนูทอดมันปลากรายครับพี่น้องหรือว่าปลาตองบ้านเฮานั่นแหละครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผมนี่ กำลังสุกแล้วครับไฟเดือด น้ำมันเดือด ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสุกเรียบร้อยครับมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องสุขุทุกคนครับผม